สวัสดีครับผมสำรวมกันตานะครับผม มาจากหนองจอกนะครับ อายุ ห้าสิบหก แล้วนะครับอาการของกรดไหลย้อนผมเป็นโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับเพราะผมทำงานอยู่เกี่ยวกับการส่งเอกสารหรือส่งพัสดุนะครับเวลาจะทานอาหารก็ไม่ค่อยเป็นเวลานะครับจะเกิดอาการท้องอืดรู้สึกว่ามันผิดปกติอาหารเหมือนอาหารไม่ย่อยปวดแสบปวดร้อนที่ลำคอนะครับที่หน้าอกมันจะขึ้นมาตรงนี้เลย ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรก็เลยไป search ดูใน YouTube อาการของกรดไหลย้อนเป็นแบบนี้ได้คามิเน็กครับผม มาช่วย นี่แหละครับซื้อมาแต่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้กับตัวเองอาจารย์สุพรรณ์ โสนชัยนะครับผมที่แนะนำไปนะครับไปเก็บไว้ไม่ได้ใช้อะไรเลยหลังจากตัวเองเกิดอาการนี้ก็เอามาทานหนึ่งกล่องเท่านั้นนะครับผมวันละสองแคปซูลนะครับผมก่อนอาหารเช้านะครับสองแคปซูลเท่านั้นอาการก็รู้สึกลดลงลดลงก็เลยทานต่อเนื่องไป ก็อาการหายไปโดยปริยายหายไปเลยครับหายไปเลยอยากให้ท่านเข้ามาลองใช้คามิเน็กดูนะครับผมเป็นอาหารเสริมนะครับไม่ใช่ยานะครับผมเป็นอาหารเสริมที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและก็ไม่เป็นผลข้างเคียงนะครับซึ่งคามิเน็กนี้ดร.ออยท่านเอาไปประกวดที่ยุโรปนะครับผมได้สองเหรียญทองซึ่งตัวนี้เป็นนวัตกรรมขมิ้นชันนาโนละลายน้ำได้ถึง สี่หมื่น เท่าเลยนะครับเชิญชวนท่านที่มีปัญหาสุขภาพอาการกรดไหลย้อนโรคกระเพาะเรื้อรังเรื่องอาหารไม่ย่อยเข้ามาที่บริษัทเวิลด์คิวนะเขาจะมีการสาธิตทดสอบให้ท่านได้ดูว่าขมิ้นชันที่ละลายน้ำได้ถึง สี่หมื่น เท่านั้นเป็นอย่างไรก่อนที่ท่านซื้อไปรับประทานหรือไปจำหน่ายให้กับเพื่อนๆหรือคนที่เรามุ่งหวังเพื่อจะให้เขาหายจากอาการของกรดไหลย้อนนะครับผมคามิเน็กขมิ้นชันละลายน้ำได้ถึง สี่หมื่น เท่าเป็นนวัตกรรมนาโนสุดยอดจริงๆครับ